จินตนาการภาพหนึ่งที่บันทึกไว้บนดวงจันทร์รอยเท้ามนุษย์ครั้งแรกที่ก้าวลงบนพื้นผิวแห่งดวงดาว แต่เบื้องหลังภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้มันคือกล้องสัญชาติสวีเดนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักในหมู่คนทั่วไปแต่กลับเป็นตำนานในหมู่มืออาชีพ Hasselblad อยากรู้ว่าทำไมมันถึงพิเศษแค่ไหน ลองอ่านต่อสิ วันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 พอพูดถึงกล้องถ่ายรูปที่คนทั่วไปรู้จักกันดีเรามักนึกถึงแบรนด์อย่าง Canon Sony หรือ Leica ทันที เครื่องมือที่ช่างภาพสายสตรีทใช้กันเป็นประจำในชีวิตประจำวันแต่มุมหนึ่งที่น้อยคนรู้จักในวงการนี้มีชื่อหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างเงียบๆแต่โดดเด่นในสายมืออาชีพ Hasselblad https://www.ec-mall.com/brand/Hasselblad กล้องจากสวีเดนที่ไม่ได้แข่งเรื่องฟังก์ชันเยอะแยะหรือจำนวนรุ่นให้เลือกแต่โดดเด่นด้วยชื่อเสียงเป็นมาตรฐานแห่งคุณภาพภาพถ่าย ที่แทบทุกคนในวงการยกย่อง ตั้งแต่แรกเริ่ม Hasselblad มีจุดยืนที่ชัดเจนมาก ภาพที่ดีต้องเกิดจากความเที่ยงตรงของแสงและสี กล้องทุกเครื่องถูกสร้างขึ้นด้วยมือในเมืองโกเทนเบิร์กประเทศสวีเดน โดยเน้นความแม่นยำมากกว่าการผลิตจำนวนมากความใส่ใจในทุกรายละเอียดของกระบวนการผลิตนี้ทำให้แบรนด์เล็กๆจากสวีเดนค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นชื่อที่ถูกกล่าวถึงในสตูดิโอระดับโลกทุกแห่งเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่กำลังเรียนรู้ภาพถ่ายลองนึกภาพง่ายๆเลย Hasselblad คือเหมือนกับการเลือกวัตถุดิบสดใหม่สำหรับอาหารรสเลิศแทนที่จะเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ ผลิตจำนวนมากมันมุ่งเน้นคุณภาพที่แท้จริง และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปจากห้องปฏิบัติการสู่อวกาศ จุดเริ่มต้นของความแม่นยำระดับโลก เรื่องราวของ Hasselblad เริ่มต้นในปี 1941 จากธุรกิจเล็กๆของวิกเตอร์ Hasselblad ผู้ชายที่เคยพูดตรงๆว่า "I wanted to make a camera that could make a better picture." ผมต้องการสร้างกล้องที่ให้ภาพที่ดีกว่าทุกอย่างที่มีอยู่ เขาได้รับมอบหมายจากกองทัพอากาศสวีเดนให้ผลิตกล้องสำหรับภารกิจลาดตระเวนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ผลที่ได้คือ Hasselblad K7 กล้องที่ทนทานและเที่ยงตรงเกินคาดหมาย จินตนาการดูสิว่ามันต้องผ่านการทดสอบแบบสุดขั้วเพื่อให้ใช้งานได้ในสนามรบ หลังสงครามสิ้นสุดวิกเตอร์ก็นำความรู้ด้านกลไกและมาตรฐานจากโครงการทหารมาพัฒนากล้องเชิงพาณิชย์รุ่นแรกคือ Hasselblad 1600F ในปี 1948 ซึ่งใช้ระบบ Modular System คุณสามารถเปลี่ยนเลนส์ฟิล์ม back หรือช่องมองภาพได้อย่างอิสระทำให้กล้องเครื่องเดียวตอบสนองงานถ่ายภาพหลากหลายสไตล์ได้อย่างแท้จริงแนวคิดนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญของระบบ Hasselblad ในทุกยุคสมัยเป็นเหมือนกับการมีเครื่องมือที่ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเหมือนกับการมีค้อนที่เปลี่ยนหัวได้หลากรูปแบบ ปี 1962 คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เมื่อองค์การ NASA ต้องการกล้องที่เที่ยงตรงและทนต่อสภาวะสุดขั้วในอวกาศนักบินอวกาศวลิสฮิเรจากภารกิจ Mercury 8 นำ Hasselblad 500C ไปใช้ส่วนตัวผลลัพธ์คือภาพอวกาศที่คมชัดจน NASA ตัดสินใจเลือก Hasselblad เป็นกล้องหลักในทุกภารกิจต่อมา และในปี 1969 Hasselblad 500 EL Data Camera ก็ได้เดินทางขึ้นสู่ดวงจันทร์พร้อมกับอพอลโล 11 เพื่อบันทึกภาพรอยเท้ามนุษย์ครั้งแรกบนพื้นผิวต่างดาวภาพเหล่านั้นไม่ใช่แค่บันทึกทางวิทยาศาสตร์แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยทำให้มนุษยชาติทา ฮงโลกหันกลับมามองโลกของตัวเองด้วยมุมมองใหม่ทั้งหมดสำหรับผู้เริ่มต้นถ้าคุณสงสัยว่าทำไมภาพเหล่านี้ถึงสำคัญขนาดนั้นลองนึกถึงภาพถ่ายที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เหมือนกับว่ากล้องนี้เป็นพยานในเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ หลังจากสร้างชื่อเสียงในอวกาศ Hasselblad ก็กลับมามีบทบาทในโลกแฟชั่นและศิลปะด้วยสถานะใหม่ เป็นกล้องที่มืออาชีพเชื่อมั่นที่สุดช่วงทศวรรษ 1960s 1990s คือยุคทองที่ชื่อ Hasselblad อยู่เบื้องหลังภาพแฟชั่นและพอร์เทรตระดับตำนานจากช่างภาพอย่าง Richard Avedon, Irving Penn และ Karl Lagerfeld เลนส์คาไซส์ถ่ายทอดแสงและพื้นผิวได้ละเอียดราวกับมองด้วยตาเปล่าภาพจาก Hasselblad มีโทนที่นุ่มนวลแต่คมชัดในเวลาเดียวกันเป็นเอกลักษณ์ที่ช่างภาพเรียกกันว่า Hasselblad Look ภาพที่สงบเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักอารมณ์ที่ลึกซึ้งตัวอย่างเช่นถ่ายภาพคนสวยๆในแฟชั่นชุดหรูมันจะแสดงรายละเอียดผิวที่เนียนละเอียดจนเหมือนจริงมาก ในขณะที่ไลคาถุยก็เป็นกล้องแห่งอารมณ์และจังหวะชีวิต Hasselblad กลับยืนอยู่คนละขั้วเป็นกล้องแห่งความเที่ยงตรงและความตั้งใจทุกภาพเกิดจากการควบคุมแสงรายละเอียดและสมดุลองค์ประกอบอย่างละเอียด ดังที่ช่างภาพระดับตำนานเนเบอร์วักเซนเคยกล่าวว่า The Hasselblad gives me a sense of control, total control over tone, detail, and balance. Hasselblad จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือของศิลปินหรือวิศวกรแต่เป็นจุดบรรจบระหว่างเทคโนโลยีที่แม่นยำกับความรู้สึกละเอียดอ่อนในการสร้างภาพอย่างแท้จริงเหมือนกับการผสมผสานวิทยาศาสตร์และศิลปะเข้าด้วยกัน แต่มาถึงตรงนี้มันเริ่มน่าสนุกและน่าคลางแคลงใจขึ้นมาหน่อย การเข้าสู่ยุคดิจิทัล H-System และปรัชญาที่ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล Hasselblad ยังคงยึดปรัชญาเดิมอย่างมั่นคง คุณภาพต้องมาก่อนเทคโนโลยี ในปี 2002 แบรนด์เปิดตัว H-System กล้อง Medium Format ดิจิทัลที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดไม่ใช่เพื่อเพิ่มจำนวนพิกเซลอย่างเดียว แต่เพื่อรักษามิติของแสงและโทนเอกลักษณ์ของ Hasselblad กล้องเรือธงอย่าง H6D 100C มาพร้อมความละเอียด 100 ล้านพิกเซล และระบบประมวลผลสี HNCS Hasselblad Natural Colour Solution ที่ถ่ายทอดโทนผิวและวัตถุได้ใกล้เคียงการมองด้วยตาจริงมากที่สุดจนช่างภาพ retouch ระดับโลกบอกว่า ไฟล์จาก Hasselblad Air ทบไม่ต้องแตะ แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแต่แนวคิดของ Hasselblad ยังคงเหมือนเดิม กล้องที่สร้างจากความเข้าใจภาพถ่ายอย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่แข่งความเร็วของนวัตกรรม ถ้าคุณสงสัย Medium Format คืออะไรสำหรับมือใหม่มันคือขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่ากล้องทั่วไปทำให้ภาพละเอียดและเต็มรายละเอียดมากขึ้น เหมาะกับงานที่ต้องการคุณภาพสูงสุดเช่นถ่ายภาพสินค้าหรือพอร์เทรตอย่างละเอียด สิ่งที่ทำให้ Hasselblad โดดเด่นในยุคดิจิทัลคือการรักษาความต่อเนื่องของระบบเลนส์และการใช้งานระหว่างรุ่นกล้องดิจิทัลของ Hasselblad ไม่ได้ตัดขาดจากอดีตแต่ถูกออกแบบให้เชื่อมโยงกับระบบฟิล์มดั้งเดิมได้อย่างราบรื่นเลนส์จาก V-System ที่สร้างชื่อในยุคฟิล์มยังใช้งานร่วมกับกล้องดิจิทัลรุ่นใหม่ผ่านอะแดปเตอร์พิเศษและยังคงให้โทนแสงและลักษณะเดียวกับที่ช่างภาพยุคก่อนหลงรักแนวคิดนี้แสดงให้เห็นว่าแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า Hasselblad ก็รักษาความสัมพันธ์ระหว่างช่างภาพกับแสงไว้อย่างเที่ยงตรงที่สุดเหมือนกับ การรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองในโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง พันธมิตรแห่งนวัตกรรม Hasselblad และ DJI ในปี 2017 เป็นอีกก้าวสำคัญของ Hasselblad เมื่อ DJI ผู้ผลิตโดรนและระบบกล้องระดับโลกจากจีนเข้ามาเป็นพันธมิตรทางกลยุทธ์ความร่วมมือนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของ Hasselblad แต่เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ในการพัฒนาเทคโนโลยีภาพถ่ายเช่นระบบกันสั่นเซ็นเซอร์และการจัดการสีระดับมืออาชีพเทคโนโลยีของ DJI ทำให้ Hasselblad มีความคล่องตัวมากขึ้นขณะที่จิตวิญญาณแบรนด์ยังคงเดิมมุ่งสร้างภาพที่เที่ยงตรงและงดงามที่สุดแต่บางคนอาจมองว่าการร่วมมือกับแบรนด์จากจีนอาจกระทบกับต้นกำเนิดสวีเดนที่บริสุทธิ์หรือไม่นี่ นับเป็นประเด็นที่น่าสนทนา ผลงานร่วมที่โดดเด่นล่าสุดคือ DJI Mavic 4 Pro ซึ่งใช้กล้องพัฒนาโดย Hasselblad พร้อมเทคโนโลยี HNCS แบบเดียวกับในกล้อง Medium Format แสดงให้เห็นว่าปรัชญาของ Hasselblad ขยายจากสตูดิโอมืออาชีพไปถึงอากาศยานขนาดเล็กได้โดยไม่สูญเสียคุณภาพสีและแสงจินตนาการดูสิว่ากล้องระดับตำนานนี้บินอยู่ในอากาศได้เพราะเทคโนโลยีใหม่ Hasselblad ทุกซีรีส์จากอดีตถึงปัจจุบัน กว่าหลายสิบปีที่ผ่านมา Hasselblad พัฒนาระบบกล้องหลากหลายตระกูลโดยแต่ละรุ่นสะท้อนแนวคิดเดียวกัน ความเที่ยงตรงเหนือกาลเวลา V-System 1948 2006 กล้องฟิล์มแบบ modular เช่น 500C และ 503CW ที่เป็นสัญลักษณ์ของความแม่นยำและถูก NASA เลือกใช้ในภารกิจอพอลโล H-System 2002 ปัจจุบัน กล้อง Medium Format ดิจิทัลเพื่อคุณภาพสูงสุดเหมาะกับงานโฆษณาแฟชั่นและสตูดิโอใหญ่ X-System 2016 ปัจจุบัน กล้อง Mirrorless Medium Format ตัวแรกของโลกที่นำความละเอียดระดับสตูดิโอมาพร้อมความพกพาง่าย 907X CFV Digital Back การผสมอดีตกับอนาคตเชื่อมกล้องฟิล์ม V-System เข้ากับดิจิทัลสมัยใหม่อย่างสง่างาม กล้อง Hasselblad รุ่นปัจจุบัน ปัจจุบัน Hasselblad มี 2 ตระกูลหลักที่แสดงแนวคิดแบรนด์ได้ชัดเจน X-System และ 907 X-System Hasselblad X2D 2100C กล้อง Mirrorless Medium Format รุ่นล่าสุดความละเอียด 100 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ BSICMO ขนาด 43.8 32.9 มิลลิเมตร พร้อมกันสั่น 5 แกนในตัว IBIS และระบบโฟกัส Face Detection 294 จุดบอดี้อลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งชิ้นในสไตล์สแกนดิเนเวียนที่เรียบสงบแต่แข็งแรงหน้าจอทัชสกรีนตอบสนองตามสัญชาตญาณมอบประสบการณ์ที่ทั้งเที่ยงตรงและราบรื่นเหมาะกับช่างภาพมืออาชีพที่ต้องการพลัง Medium Format ในตัวที่เบาและพกพาได้จริง เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบถ่ายภาพธรรมชาติหรือ portrait มันจะทำให้คุณควบคอ ปุ่มได้ทุกอย่าง Hasselblad 907X CFV 100C การผสมอดีตกับอนาคตในตัวเดียวใช้ดิจิตอล BACK 100 ล้านพิกเซลที่ต่อเข้ากับ body ฟิล์ม V-System ได้โดยตรงทำให้เลนส์เก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งนี่ไม่ใช่แค่ต่อยอดเทคโนโลยี แต่คือการเชื่อมประวัติศาสตร์กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เหมือนกับการนำเครื่องดนตรีโบราณมาเล่นเพลงสมัยใหม่ ทั้งสองรุ่นสะท้อนจิตวิญญาณเดียวกัน ความเที่ยงตรงของแสงความงดงามของการออกแบบและการสร้างสรรค์ที่อยู่เหนือเวลาไม่ว่าอยู่ในมือใคร Hasselblad ยังคงหมายถึงความสมบูรณ์ของภาพถ่าย อย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่สนใจ Hasselblad สำหรับใครที่สนใจกล้อง Hasselblad และอยากสัมผัสคุณภาพภาพถ่ายระดับมืออาชีพกล้อง Hasselblad ในไทยจำหน่ายโดย DJI Thailand และพันธมิตรอย่างร้าน EC Mall พร้อมให้คำปรึกษาถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของ Hasselblad สักเครื่องเรามีคำแนะนำตรงไปตรงมาสำหรับผู้เริ่มต้นกล้องที่นิยาม ความเที่ยงตรงเหนือกาลเวลาได้อย่างแท้จริง แต่รอเดี๋ยวคุณ